ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับเมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความกตัญญูเป็นเหมือนวันปีใหม่ของคนไทยของเรานะครับขออวยพรทุกคนก็แล้วกันเนอะในวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้กลับไปหาครอบครัวกลับหาความอบอุ่นหาพลังใจที่อยู่กับบ้านของเราไปกราบไหว้กลับไปขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับก็ในคลิปต่อไปนี้เราจะมีน้องใหม่นะครับมีไพ่ใหม่มาด้วยนะครับ อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือนี่เลยไพ่ที่เป็นด้านหลังนะเป็นรูปรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ จะเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับเราก็จะมีรีวิวในช่องอยู่แล้วก็คอยติดตามก็แล้วกันซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและอีกหนึ่งไพ่เล็กๆที่เราเห็นนะครับเป็นไพ่พักใจนะครับทางทีมงาน ของพลังใจดูดวงนะครับเต้พลังใจด้วยก็ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับเป็นไพ่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำต่างๆจะนำมาสื่อสารนำมาบอกเล่าให้พลังใจกับเราอย่างไรในคลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของคนโสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทดูซิว่า อดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของการกระทำตัวเรานะครับในเรื่องของการรู้ตัวตนในเรื่องของความรู้สึกตัวเองมากยิ่งขึ้นนะมันมีเรื่องของความคิดมีเรื่องของการจัดการในเรื่องต่างๆทั้งในเรื่องของความทุกข์บ้างนะครับทั้งในเรื่องของจิตใจบ้างบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นการเราสร้างพลังใจในตัวเองเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นในการสร้างความสุขในการรู้ตัวตนว่าเราควรจัดการกับการที่มันเกิดขึ้นปัญหาเกิดในขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราให้มันสามารถที่จะ มีความรักที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเริ่มที่จะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพในเรื่องของจิตใจนะครับเริ่มมีความเข้มแข็งกับจิตใจมากยิ่งขึ้นในการที่เราจะมีความสุขกับความรักมีการที่จะให้จิตใจตัวเรามันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของจิตใจเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเมื่อเรามีสติปัญญามากพอเนี่ยในเรื่องของการเลือกที่จะได้รับความรักหรือการที่จะมีใครสักคนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าไอ้ความกังวลที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มมีความที่เราเนี่ยยิ้มได้นะครับมีความสุขในสิ่งที่เป็นได้มากขึ้นมีความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันก็ทำให้หล่อหลอมทำให้จิตใจของตัวเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะไม่ต้องไปมีความกังวลไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความเป็นตัวเรามากจนเกินไปนะครับแล้วจะมีคนเข้ามาไหมในเรื่องของความรักในดูซิ ในเรื่องของความรักไพ่คือว่าอย่าไปเร่งรีบอะไรมันมากนะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆปรับใจมากกว่ายังไม่เชิงที่ชัดเจนในเรื่องของคนที่เข้ามามากนักไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรอบข้างและหาตัวตนหาในเรื่องของความรักว่าเราชอบแบบไหนความรักแบบใดทำให้เรารู้สึกมีความสุขความรักแบบใดทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นการที่เราจะรับความรักการที่เราจะมีความสุขในความรักมันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจตัวตนตัวเองมากน้อยแค่ไหนและเรา ก้าวข้ามความทุกข์ก้าวข้ามความกังวลและเกิดความสุขในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นนะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักจนเกินไปนะครับเรามาดูเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดดีกว่าว่าในเรื่องความรักเราจะสร้างแรงดึงดูดความเป็นไปได้นะจากการกระทำของเราทำอย่างไรให้เกิดความรักที่มันสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของวิธีการนะครับในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันจะดีและเยียวยาจิตใจเราได้มากที่สุดไพ่ขึ้นในเรื่องของการกินนะการทำอาหารการทำสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับการที่เราจะไปทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดความรู้สึกที่ดีเกิดความแฮปปี้มากขึ้นนะครับอีกหนึ่งอย่างคือการอาจจะไปคุยกับเพื่อนกับคนรู้ใจนะครับกับคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทของเราครอบครัวของเราหรืออาจจะมีการที่ไปทานอาหารด้วยกันนะครับเกิดการพูดคุยการระบายในจิตใจในตัวเราที่รู้สึกกังวลใจหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงหาวิธีการยังไงแล้วมันก็ไม่รู้สึกดีสักทีนะครับมันเป็นการที่เรา หาใครสักคนมาพูดคุยด้วยมาหาใครสักคนมาให้มันเป็นเหมือนการที่เราได้บอกอะไรบางอย่างความเป็นตัวเราให้กับใครสักคนให้กับใครสักคนเนี่ยได้รับฟังความเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นทำให้เราเข้าใจตัวเองเหมือนเป็นการทบทวนความรู้สึกตัวเองและได้รับคอมเมนต์นะครับได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้างกับคนใกล้ชิดกับคนใกล้ตัวมันก็ทำให้ความรักของเราเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูซิว่า ท่านจะบอกอะไรนะครับเราจะมูอะไรอย่างไรให้มันปังในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของเทพเทวานะครับแล้วก็การที่เราเสริมพลังงานที่ให้เห็นช่องทางความรักมากยิ่งขึ้นการเสริมเสน่ห์เมตตานะครับไพ่ขึ้นว่าจะช่วยในเรื่องของความรักแรงดึงดูดที่ดีในเรื่องของพลังงานความรักก็จะบังเกิดขึ้นสำเร็จมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพิธีกรรมไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระตรีมูรติหมายถึงเราสามารถที่จะไปขอพรกับเทพพระตรีมูรติหรือว่าเอาง่ายๆก็จะเป็นพระพรหมนะครับพระศิวะพระนารายณ์สามารถที่จะไปขอพรและเกิดความสำเร็จในเรื่องของความรักที่ไปทิศทางที่ดีและได้รับความสมหวังในเรื่องความรักที่จะบังเกิดขึ้นทั้งปัจจุบันและก็อนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของจิตใจของตัวเราที่ต้องมีพลังใจที่ดีนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามหากเรามีกำลังใจเรามีพลังใจที่มั่นคงเนี่ยในเรื่องความรักมันก็จะสำเร็จได้นะครับในเรื่องของการมูก็เป็นการส่งเสริมสร้างพลังใจในตัวเราให้มันมีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ในเรื่องของสิ่งที่ไพ่จะเตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจของตัวเรานะครับแล้วก็ขึ้นในเรื่องของพลังงานในจิตใจของตัวเราให้มีความมั่นคงเข้าไว้บางอย่างอย่าปิดกั้นความรู้สึกตัวเองจนเกินไปกับการที่เราได้ปรึกษากับการที่เราได้ให้หาคำปรึกษากับผู้คนมันทำให้เราเข้าใจความเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นและการเสริมเสน่ห์เมตตานะครับนะเมตตาจิตตังอะระหังปิยังมะมะนะครับให้เราไปสวดนะไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนออกจากบ้านหรือว่าการไปพบปะคนใหม่ๆผู้คนที่เราไม่คุ้นชินนะครับคาถานี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการดลจิตดลใจนะเรื่องของการที่ได้รับความเมตตาจากผู้คนได้รับเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การที่จะเสริมพลังใจตัวเรามากกว่าเดิมเป็นพลังใจให้นะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% ต้องสร้างขวัญและพลังใจของตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นก็แล้วกันนะครับโอเคครับเรามาดูในเรื่องของคนที่เลิกราไปแล้วนะครับในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะครับให้เวลาทุกอย่างมันผ่านพ้นไปและจิตใจเราจะเยียวยาและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับการที่เรารู้จักความเป็นตัวเราการที่เรารู้จักความรู้สึกตัวเราทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของตัวเรา ให้มากยิ่งขึ้นนะครับในปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันยังมีความทุกข์บางอย่างมันมีความเข้าใจบางอย่างที่เราต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันปัญหาที่มันบังเกิดขึ้นและผ่านพ้นมาแล้วอย่าเก็บมาไว้นะอย่าเก็บมาไว้กับตัวเองจนเกินไปเพราะมันทำให้เรารู้สึก ทุกข์ใจร้อนใจนะแล้วก็วางไม่ค่อยได้นะครับในการที่เราต้องพยายาม เข้มแข็งและปล่อยทุกอย่างให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่มีใครสักคนอยู่ด้วยกับเราในห้วงช่วงนี้อาจจะช่วยได้นะครับมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกดีมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการปรับใจเราดูแนวโน้มที่ว่าแล้วความรัก จะกลับมาไหมนะความรักเก่าจะกลับจะมีการ return หรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นว่าการ return ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่นะครับในเรื่องความรักที่มันจะกลับคืนมาแต่ให้เราเดินหน้าต่อในความรักที่มันจะเริ่มดียิ่งขึ้นเมื่อเราจิตใจเรามันพร้อมและมีความเข้มแข็งและมีสตินะครับไพ่ขึ้นว่าต้องมีสติและอย่าไปรอคอยในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งที่มันย้ำเตือนจิตใจตัวเรามันมีความผิดความทุกข์ความไม่เข้าใจการที่มันยังวางอะไรบางอย่างไม่ได้มันทำให้เราติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเป็นกรงที่ขังเราเอาไว้ในปัจจุบันนะครับแล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อออกจากกรงในเป็นสิ่งที่มันเป็นเครื่องพันธนาการในจิตใจของตัวเราออกจากสิ่งนี้ให้ได้นะครับเราดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับสิ่งที่เราควรจะทำนะครับสิ่งที่เป็นแรงดึงดูดที่เราต้องเพิ่มต้อง เป็นวิธีการอย่างไรได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการกระทำไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มันติดอกติดใจตัวเราความรู้สึกต่างๆนะครับในเรื่องของมุมมองในเรื่องของจิตใจของตัวเราการสร้างแรงดึงดูดการปรับใจที่ดีในเรื่องของการสร้างความสุขในตัวเองสร้างความสุขที่บังเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของตัวเราให้มันฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของคนที่จะเข้ามาไหมหรือจะไม่เข้ามาเพราะมันไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญณตอนนี้ของเราสิ่งสำคัญคือการเข้าใจตัวเองและ สร้างเสียงหัวเราะให้กับตัวเองเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นเกิดจากการศึกษาและเข้าใจความเป็นตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยเฮ้ยมันทุกข์ร้อนเรื่องอะไรมันเข้าใจเรื่องอะไรมันทุกข์อะไรมันไม่เข้าใจอะไรมันได้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับการที่เราออกไปหานะครับไพ่ขึ้นว่าการที่ออกไปข้างนอกไปสถานที่เราไม่เคยไปไพ่ขึ้นเป็นคอนเสิร์ตเหมือนการไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความเป็นไปของผู้คนของความเห็นของคนนั้นคนนู้นคนนี้ทำให้เรารู้สึกปล่อยวางกับสิ่งที่เป็นและไม่เอาอดีตมาทิ่มแทงหัวใจตัวเองและเปิดพื้นที่ในจิตใจความรักของเราเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรักดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้ความรักเราดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระจันทร์หมายถึงเสน่ห์หมายถึงความนุ่มนวลนะครับความคิดมากนะพระพายหมายถึงจิตใจที่มันซัดสายออกไปนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงกำลังจะบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันไม่ดีในจิตใจของตัวเราและมันดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีเข้าหาตัวเราด้วยนะครับดังนั้นมันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่จิตใจเราจะมีความรักดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราปรารถนาสิ่งใดมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกปักรักษาตัวเราช่วยเหลือเราอยู่แล้วแต่เราต้องเริ่มต้นจากความคิดเริ่มต้นจากการกระทำของตัวเราให้มันมีความสุขให้ได้ก่อนแล้วก็ยอมรับถึงความเป็นจริงดังนั้นมันจะเป็นสิ่งที่มันมูจากสิ่งง่ายๆเริ่มต้นจากใจเริ่มต้นจากการกระทำของตัวเรานะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นได้นะคือเรื่องของจิตใจและการศึกษาการออกไปหาอะไรทำให้เราเกิดความสุขมากยิ่งขึ้นและเกิดเสียงหัวเราะที่มันมาเกิดขึ้นจากหัวใจของตัวเรา ให้ได้มากที่สุดนะครับเรามาดูที่ว่าในเรื่องของความรักนะครับสิ่งที่เลิกลาไปแล้วนะไพ่จะเตือนอะไรบ้าง สิ่งที่ไพ่จะเตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจของตัวเราที่มัน ติดอยู่กับความสุขเดิมๆความคาดหวังที่อยากได้ความสุขเหมือนเดิมนะบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมทั้งหมดหรอกเราต้องยอมรับสิ่งที่เป็นและมีความสุขในสิ่งที่มันสามารถมีได้ในปัจจุบัน และเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้นะครับอยู่ที่การที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นให้ได้ก่อนดังนั้นสติเป็นสิ่งสำคัญมากๆในช่วงนี้ก็อาจจะต้องเสริมในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อจะให้เกิดสติให้เกิดความเข้าใจในความเป็นตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของพลังงานในจิตใจต้องสร้างนะครับเพื่อจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% ปรับจิตใจให้พร้อมปรับจิตใจตัวเองให้ดีในเรื่องของพลังงานจิตใจก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของความรู้สึกปรับในเรื่องของใจการที่เรารู้สึกคาดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักบางทีมันก็เป็นไปดั่งใจบ้างบางทีมันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเราจะเข้าใจและเกิดความคิดที่จะ เรียนรู้และปรับใช้อย่างไรนะคนที่เราคุยด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขาก็เหมือนยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักมากนักนะครับเขาก็ตัดสินในสิ่งที่เขารู้มาตัดสินจากที่เขาเป็นมาบางอย่างมันก็ถูกบ้างบางอย่างมันก็ไม่ถูกบ้างนะครับมันทำให้มันมีเรื่องของความเบื่อหน่ายของตัวเราที่มันมาเกิดขึ้นจากการกระทำของเขาที่บางครั้งเขาทำบางสิ่งบางอย่างที่มันซ้ำๆเดิมๆทำเรื่องเดิมๆที่เขาคิดว่าเรามีความสุขและเราก็ไม่รู้สึกที่มันทัดใจขนาดนั้นรู้สึกกับเขาขนาดนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งๆเฉยๆในบางสิ่งบางอย่างนะครับแล้วเขาคิดอย่างไรกับเราเนี่ยดูซิ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกของตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เขาก็รู้สึก ชอบเรานะไพ่ขึ้นเป็นความสำเร็จที่เขาก็อยากให้บังเกิดขึ้นในความรักที่เขาก็อยากให้บังเกิดขึ้นกับเรานะครับเขาก็พยายามทำเต็มที่ในเท่าที่เขาจะเป็นไปอาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นอาจจะดูไม่น่าพอใจสำหรับเราแต่เขาก็เต็มที่ในสิ่งที่เขาสามารถทำได้แล้วนะครับมันขึ้นอยู่ความต้องการของเราแล้วแหละว่าความรักเนี่ยมันจะดำเนินไปต่อหรือมันจะพอแค่นี้มันจะทำอย่างไรให้ความรักมันดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับเรามาดูดีกว่าว่าแล้วเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ดีนะกับสิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันนะครับอ่ะดูสิ ในส่วนของการไปต่อดีไหมนะดูสิ ด้านซ้ายที่การไปต่อไพ่ขึ้นว่าการเทหมดหน้าตักการที่มันมีการเริ่มต้นมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วก็การเปิดใจการรับฟังการพูดคุยให้มากยิ่งขึ้นจะช่วยได้นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นหากเราไปต่อเนี่ยแล้วมีการที่เราเต็มที่มากกว่านี้และอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคาดหวังกับอะไรมากอย่าไปคาดหวังกับสิ่งเดิมๆจนเกินไปนะครับในบางสิ่งเราต้องเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้มากยิ่งขึ้นมันทำให้ความรักมันไปต่อได้มีความสุขได้นะไพ่ขึ้นความรักที่มันบังเกิดขึ้นได้มันทำให้ ในเรื่องของความกังวลในเรื่องของความเป็นณตอนนี้มันดีขึ้นอ่ะแล้วพอแค่นี้ล่ะ พอแค่นี้ถามว่าได้ไหมมันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเพราะในความสัมพันธ์มันไม่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์ขนาดนั้นว่า จะไปต่อมันจะเป็นทุกข์ไหมหรือพอแค่นี้จะเป็นทุกข์หรือเปล่ามันอยู่ที่เรานะครับณตอนนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเสียหายแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องมาย้ำเตือนและดูตัวเองให้ดีนะครับว่าลองถามใจตัวเองนะครับว่าความรักที่มันเป็นเนี่ยเรามันเป็นความสุขของเราจริงๆหรือเปล่าเราชอบคนแนวนี้หรือไม่กับคนที่เราคุยด้วยอยู่ณปัจจุบัน ยึดถือถึงความสุขของตัวเราก่อนนะครับและการที่เราจะไปให้ความรู้สึกไปให้ความสุขกับการอยู่กับคนตรงนี้หรืออยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยเขาจะสร้างความสุขให้กับเราทั้งชีวิตได้หรือเปล่ามันเป็นการที่เราต้องจริงจังกับความเป็นไปกับความสุขกับความรักหรือเรายังไม่ได้ค้นหาเขายังไม่ได้รู้จักเขาเต็มที่ก็ศึกษาดูใจไปก่อนก็ได้นะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยเป็นการที่เราค่อยๆปรับใจค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันการพอแค่นี้มันก็ไม่ได้เสียหายกับตัวเขาและตัวเราเพียงแค่เราต้องชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันบังเกิดขึ้นมากกว่านะครับในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีความชัดเจนนะกับตัวเราด้วยกับตัวเขาด้วยเพื่อจะ ไปต่อความรักสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไร ดังนั้นเรามาดูเรื่องของการกระทำวิธีการนะครับ ในเรื่องของความรักมันสามารถที่จะเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้าง หรือเราควรจะที่จะเข้าใจตัวเองอย่างไรนะครับดูในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ การมูอย่างไรให้ความรักมันดียิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นพลังงานของการกระทำวิธีการไพ่ขึ้นว่าการหาคำตอบถึงความทุกข์ของตัวเราถึงสิ่งที่มัน เป็นรอยแตกรอยแยกในจิตใจของตัวเรานะครับ ต้องสร้างขวัญและพลังใจให้ดีในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ ของตัวเราให้มันบังเกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะ การที่เราเข้าใจตัวเองเนี่ยมันอาจจะต้องหาวิธีการด้วยการสวดมนต์บ้าง การนั่งสมาธิบ้าง หรือการผ่อนคลาย การไปหาคาเฟ่ การไปหาสิ่งที่เราเกิดความสุขการให้ทานนะครับ การที่เราไปอยู่กับสัตว์นะการให้อาหารปลาก็ได้นะครับ หรือการหาคนให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักก็จะช่วยได้ในเรื่องของการที่เราเข้าใจในมุมมองต่างๆที่มันเป็น หรือการที่เรายังคิดปัญหาอะไรบางอย่างไม่ออกในเรื่องของความเข้าใจในความรักในปัจจุบัน บางทีคนที่อยู่นอกเกมนะ คนที่อยู่นอกความรักที่อยู่ณตอนนี้ เขาอาจจะเห็นมุมต่างที่เราไม่ได้มองก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะครับ การมูเราจะมูอย่างไรนะดูซิ ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของความรักบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องมีการปรับใจให้ดีก็แล้วกัน แล้วก็มันเกิดที่จากตัวเราเนี่ยต้องตัดสินใจให้ดีนะครับไพ่ขึ้นความรักมันเป็นพลังงานที่มันบริสุทธิ์นะแต่หากเราไม่เร่งตัดสินใจและมีความไม่ชัดเจนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ส่งผลเรื่องร้ายๆได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันเกิดความคาดหวังยิ่งเราปล่อยความสัมพันธ์ที่เราไม่แน่ไม่นอน เรารู้สึกไม่ตอบไม่ชัด มันทำให้มันเกิดความโกรธความแค้นได้ อันนี้ต้องระวังให้ดีในเราเนี่ยเราจงตัดสินใจให้รอบคอบตัดสินใจให้ดีในปัจจุบัน และความรักมันจะส่งเสริมในเรื่องของจิตใจให้ดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องของความบริสุทธิ์ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะกับพระพรหมก็ได้นะครับกับการเข้าวัดเข้าวาทำบุญ เพื่อส่งเสริมพลังงานในจิตใจของตัวเราให้มันสมหวังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากใจต้องปรับใจให้พร้อมเรื่องของพลังงานจิตใจก็จะทำให้เรามีพลังงานที่ดีและเกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำแบบไหนการที่เราสร้างจิตใจที่ดีนะในเรื่องของการกระทำของตัวเรามันก็จะดีตามนะครับ ในเรื่องของการกระทำต่างๆนะอยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกที่จะทำดูที่ไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของไพ่เตือนนะในสิ่งที่เป็นไปในสิ่งที่เป็นตัวเราไพ่ขึ้นว่าให้เราปล่อยอิสระในจิตใจแล้วก็อย่าไป คิดเยอะคิดมากนะไพ่ขึ้นว่าความรักที่ดีมันจะนำพาซึ่งความสุขมาให้นะครับในเรื่องต่างๆมันขึ้นอยู่กับ ตัวเราที่จะรู้จักหัวใจตัวเรามากน้อยแค่ไหนดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห่วงช่วงนี้นะครับอยู่ที่ 60% ต้องเข้าใจหัวใจตัวเองและเราจะทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันดีขึ้นและความรักมันก็จะเดินต่อไปที่ทางดีได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับได้ส่งต่อพลังใจมีกำลังใจซึ่งกันและกันหากชอบคลิปนี้จริงๆและเห็นว่าเป็นพลังใจจริงๆเนี่ยก็ส่งต่อพลังใจให้คนอื่นๆได้รับชมรับฟังร่วมกันเป็นการส่งต่อพลังใจส่งต่อพลังบุญให้กับทุกๆคนทุกท่านนะครับเป็นพลังใจให้ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่ดีกว่านะครับว่าคนมีคู่เป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการฟังในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งหลายๆอย่างที่มันบังเกิดขึ้นบางอย่างมันก็เกิดจากการตัดสินใจของตัวเรานะครับการตัดสินใจการใช้ความคิดการปรับมุมมองอะไรอย่างในเรื่องของความรักให้มันไปที่ทางที่ดีมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของคู่ของเราเนี่ยนะแฟนของเรา เขาค่อนข้างที่จะ หาความเข้าใจกับเราบางทีมันก็ไม่ถูกใจเขาบ้างนะครับแต่เราก็พยายามที่จะเข้าใจตัวเขานะแต่มันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรแบบขนาดนั้นเลยแบบเต็ม 100% ขนาดนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาที่จะค่อยเยียวยาปรับใจสร้างความรู้สึกสร้างความสัมพันธ์ที่มันให้มันเยียวยาและดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของอดีตที่มันบังเกิดขึ้นสร้างความสุขร่วมกันการที่มันมีการเกิดความคาดหวังเกิดความคิดอะไรอย่างและเราที่จะต้องการแบบนั้นและเขาก็ต้องการแบบนี้บางทีมันชนกันบ้างบางทีมันก็ไม่ตรงกันบ้างในเรื่องความคิดเห็นนะครับ ในเรื่องของปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการที่มันเกิดปัญหามาแล้วแล้วก็มันทำให้มันต้อง เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นและดูซิว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่จากความรู้สึกของเราจากการกระทำของเราจากสิ่งที่เขาเป็นและเราจะเดินหน้าต่อมันยังไงมากกว่านะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆตามใจคู่ของเราบ้างนะครับตามใจในสิ่งที่เขาอยากได้บ้างเพื่อจะถนอมน้ำใจสร้างความสุขสร้างความสัมพันธ์ให้มันฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกบ้างเกิดขึ้นอะไรอีกบ้างในปัจจุบันนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆกระทำและก็ต้องระวังการกระทำอีกด้วยเช่นกันในปัจจุบันเพราะว่ามันมีเรื่องของการที่มันเผลอเรอที่จะไปกระทบกระทั่งจิตใจนะครับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอย่าไปขุดเรื่องอดีตกันจนเกินไปนะครับมันทำให้ในเรื่องของปัญหาที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือบานปลายมากยิ่งขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นได้จากอารมณ์จากการกระทำจากสิ่งที่คิดสิ่งที่เป็นบางอย่างไม่ต้องไปถามไถ่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแต่เราจงเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นและพยายามสังเกตในการกระทำของเขาเยอะๆเพื่อจะ รู้จักหัวใจรู้จักความเป็นตัวเขาและแก้ไขปัญหาจากความรู้สึกที่เขาเกิดขึ้นจริงๆในความสัมพันธ์นี้มันจะได้แก้ไขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะครับจะเกิด จากการกระทำแบบไหนนะทำอย่างไรวิธีการนะครับในเรื่องของความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็จะมูอย่างไรให้ความรักของเราดียิ่งขึ้นนะครับ มูอย่างไรพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นแบบไหนนะครับเรื่องของการกระทำก่อนนะครับการกระทำไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องเข้าใจถึงความทุกข์ร้อนนะไพ่ขึ้นเป็นการศึกษาดูใจทำความเข้าใจในความรักนะครับแล้วก็เร่งรีบทำเร่งรีบแก้ไขนะไม่งั้นเนี่ยปัญหามันจะค้างคาแล้วก็ไม่ถูกการแก้ไขปัญหาอย่าปล่อยปัญหาที่มันเป็นอยู่แล้วก็ให้มันเป็นไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้มันฝังใจแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ในอนาคตดังนั้นปัจจุบันยังเป็นทิศทางที่ดีที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อาจจะเป็นเรื่องของการหาความสุขร่วมกันนะครับอาจจะไปสวนสาธารณะร่วมกันหาความสุขร่วมกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้นนะไพ่คือเป็นการวาดรูปการสร้างศิลปะนะครับการออกกำลังกายการไปทำอะไรกิจกรรมร่วมกันที่มันทำให้เกิดในเรื่องของความสุขนะครับเกิดในเรื่องของการถ้าเป็นเรื่องของการเสียเหงื่อเนี่ยมันทำให้เวลาคนเรามันเหนื่อยหนักๆจริงๆมันเกิดการระบาย ในเรื่องของจิตใจที่มันเบื้องลึกจิตใจออกไปได้นะครับหรือการที่เราสร้างความสุขร่วมกันบางสิ่งบางอย่างมันทำให้มันเกิดการพูดคุยเกิดการเปิดใจที่มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับการมูล่ะดูซิว่าเราจะมูอย่างไรนะครับให้ความรักดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรไพ่ขึ้นเป็นสัมภเวสีนะในเรื่องของจิตใจอารมณ์ต่างๆนะครับถ้าเสริมด้วยของการมูเสริมด้วยการเข้าใจในเรื่องของความรักมันก็จะช่วยได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันบังเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของความรักบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราค่อยๆนะค่อยๆไปค่อยไปค่อยๆปรับเปลี่ยนและสร้างความรู้สึกที่ดีสร้างความสุขในความสัมพันธ์ให้มันบังเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าท้าววิรูปักษ์ไปถึงพญานาคและการขอพรกับพญานาคให้คู่ของเราเนี่ยมีความสมหวังมากขึ้นขอพรจากองค์พ่อพญานาคก็จะช่วยได้หากใครมีความศรัทธานะครับหากใครมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคก็สามารถไปได้อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เสริมได้คือการทำบุญร่วมกันและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมชะตาของตัวเราทั้งคู่เป็นการเสริมดวงความรักสิ่งที่มันผิดกันมาสิ่งที่มันเป็นปัญหามันจะลดน้อยถอยลงไปและช่วยในเรื่องของพลังงานความรักให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิในเรื่องของความรักที่มันผ่านมาแล้วนะเราดูข้อระวังดีกว่า ความรักเราควรระวังสิ่งไรนะครับที่มันเป็นปัญหากับตัวเราและสิ่งที่เป็นเรื่องของการกระทำที่ผ่านมาปั๊บ ในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยปากของเรานี่แหละก็จะนำพาซึ่งปัญหามาได้ด้วยเช่นกันต้องระวังนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ เป็นดาบสองคมนะครับการพูดในสิ่งที่ดีการพูดในสิ่งที่มันเป็นน่าพอใจกับคู่ของเรามันก็จะช่วยเยียวยาจิตใจตัวเขาด้วยนะครับเรื่องของการพูดคุยกันด้วยเหตุผลอย่าพูดด้วยเรื่องของอารมณ์เราทุกข์ร้อนใจอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้แต่บางครั้งถ้าหากมันผิดที่ผิดเวลานะครับมันก็ทำให้เกิดผลกระทบทางจิตใจค่อนข้างเยอะและมันไม่สามารถกลับไปแก้อะไรได้เยอะเมื่อมันเกิดการกระทำเกิดการพูดอะไรบางอย่างออกไปแล้วมันก็ไม่ทำให้ในเรื่องของความรักมันดีขึ้นได้นะต้องระวังให้ดีนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของไพ่เตือนนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของสิ่งที่เป็น ไพ่ขึ้นการปะทะไพ่ขึ้นราหูไพ่ขึ้นความใจร้อนนะครับในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ ปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศในบ้านบรรยากาศความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเรียกร้องความเหมือนเดิมไม่ได้แบบเต็มร้อยแต่เรายังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันเป็นได้ค่อยๆแก้ทีเล็กทีน้อยแต่พยายามอย่าเพิ่งทำให้มันเกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นด้วยอารมณ์ร้อนของตัวเรานะครับก็ต้องระวังเอาไว้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะครับต้องค่อยๆปรับใจค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งที่มันเป็นไปในปัจจุบันนะครับในเราเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อส่งต่อคลิปนี้นะครับหากมันเป็นกำลังใจหากมันเป็นพลังใจให้กับคนหลายๆคนและเป็นการเสริมในเรื่องของ บุญนะครับเสริมในเรื่องของพลังใจให้ผู้คนก็ขอให้ส่งคลิปนี้ต่อๆกันไปและฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกคอมเมนต์เป็นพลังใจให้กับคุณเต้พลังใจด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ